สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับซอฟต์แวร์เถื่อนนะครับทางนะครับขออนุญาตเล่าข่าวในส่วนของตัวมติชนนะครับ สำหรับมติชนนะครับได้นำเสนอข่าวเกี่ยวกับว่านะครับในเรื่องของการใช้ซอฟต์แวร์ผิดลิขสิทธิ์นะครับของ ทางรัฐบาลนะครับ ก็กำลังจะแจ้งว่ามันมีหน่วยงานต่างๆที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ ใช้ ซอฟต์แวร์ไม่ถูกประเภทนะครับอาทิเช่นนะครับ อาจจะซื้อ license อยู่ที่นะครับ อยู่ที่เท่าไหร่ดีสมมุติว่า 1,000 เครื่องนะครับ แต่เราใช้มากกว่า 1,000 เครื่องนะครับ หรือว่าใช้ซอฟต์แวร์ไม่ถูกลิขสิทธิ์ ความหมายของการซื้อซอฟต์แวร์ของการใช้ในแต่ละนะครับซอฟต์แวร์อาทิเช่นนะครับ ในการที่เราซื้อคอมพิวเตอร์ 1 เครื่อง มันจะประกอบไปด้วยนะครับ license ที่เป็นในส่วนของ OS นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Windows 7 นะครับ Windows 10 หรือว่า Windows 11 นะครับ ปัจจุบันเอง Microsoft ได้ออก Roadmap ออกมาอยู่แล้วว่าเขาจะ End of Support นะครับสำหรับตัว Windows 10 จนถึงนะครับ ก็คือประมาณเดือนตุลาปีนี้ จากนั้นนะครับ Microsoft เขาจะผลักดันให้ไปซื้อนะครับ ในส่วนของการใช้งานไม่ว่าจะเป็น Windows 11 นะครับ ที่เป็นเวอร์ชัน22 นะครับ 24H2 นะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชันปัจจุบันแล้วในเรื่องของการที่เราอัปเกรดจาก OS นะครับ ไม่ว่าจะอัปเกรดจาก OS จาก Windows 7 นะครับ แล้วก็ไป Windows 10 พวกนี้เราก็ต้องดูว่าฮาร์ดแวร์ของเรานะครับทำ support ในเรื่องของการอัปเกรดไป Windows 11 หรือเปล่า เพราะว่ามันจะมีเรื่องของช่องโหว่ต่างๆ ของระบบปฏิบัติการของทาง Microsoft นะครับ ถามว่าทางนะครับ หน่วยงานของทางรัฐบาลเองนะครับ ปัจจุบันผมก็ไม่รู้หรอกนะครับว่า เราใช้ license ในส่วนของ OS Windows อะไรนะครับ อาจจะเป็น Windows 7 นะครับ หรือว่า Windows 10 อันเนี้ยเราก็ต้องไปดูกัน ทีนี้การซื้อ license ของ OS ซื้อครบหรือเปล่านะครับ อย่างที่ผมเกริ่นนำไปแล้ว สมมุติว่าคอมพิวเตอร์มี 1,000 เครื่องนะครับ เราใช้ Windows ถูกลิขสิทธิ์หรือเปล่าสำหรับ Windows นั้นๆนะครับ เพราะว่าราคาตั้งแต่ซื้อ Windows 7 Windows 10 Windows 11 ราคาก็จะไม่เท่ากัน นะครับ อันนี้เป็นเรื่องของ OS นะครับที่เราต้องซื้อนะครับ แล้วในส่วนของ OS เองมันก็จะมีบอกว่านะครับ ถ้าเป็น Windows 7 หรือว่า Windows 10 มันจะเป็นเวอร์ชัน Home หรือว่าเป็นเวอร์ชัน Pro หรือว่าเวอร์ชัน Enterprise เราจะต้องไปดูให้ซื้อให้ถูกนะครับว่า License ที่เราซื้อนั้น สามารถใช้ฟังก์ชันหรือ Benefit ในการ ควบคุมจากระบบศูนย์กลางที่เขาเรียกว่า Active Directory ได้หรือเปล่า เพราะว่าการที่จะให้ IT นะครับไปทำการเดินแต่ละเครื่องเพื่อจัดการเรื่อง policy ต่างๆ คงเป็นไปไม่ได้ มันจะต้องจัดการในเรื่องของตัว เซิร์ฟเวอร์ขึ้นมาเขาเรียกว่า Active Directory เพื่อควบคุมอุปกรณ์ device ต่างๆ ของในองค์กรของเรา ไม่ว่าจะเป็นพันเครื่องหมื่นเครื่องนะครับ เพื่อควบคุมต่างๆ ทีนี้เวลาเราใช้เซิร์ฟเวอร์สั่งไปที่ตัว Client มันก็ต้องมีการซื้อ license ที่เป็นเขาเรียกว่า User Cal นะครับ User Cal คือการที่นะครับเราต้องซื้อ license อีกประเภทหนึ่งก็คือเราซื้อ OS License อยู่แล้วถูกไหมครับ จากนั้นเราต้องซื้อ User Cal ซึ่ง User Cal มันก็จะประกอบไปด้วย ในฝั่งเซิร์ฟเวอร์เองที่เป็น role ที่เป็น Active Directory นะครับ ที่เป็น role AD เราก็ต้องซื้อในส่วนของที่เป็น License ของตัว Windows Server แต่เราต้องซื้อ User Cal เพื่อให้ Client Connect มาที่ Server พวกนี้มันจะเป็นรายละเอียดปลีกย่อยที่คุณจะต้องทำการซื้อ ในเรื่องของ OS นะครับ Microsoft เองเขามีช่องโหว่ค่อนข้างเยอะเพราะเขามี patch ออกมาเรื่อยๆ แทบจะทุกเดือนนะครับ ก็แนะนำว่าอยากให้หน่วยงานของทางรัฐบาลนะครับทำการ อัปเกรดในส่วนของตัว Windows เองนะครับในเรื่องของ OS อยากให้เป็นในส่วนของตัว Windows 11 เพื่อใช้งานให้ถูกประเภทนะครับ ทีนี้เรามี License ของ OS แล้วถูกไหมครับ ทีนี้ต่อมา ส่วนใหญ่ที่ ใช้งานกันในบริษัทก็ต้องใช้ในส่วนของ Word Excel PowerPoint หลีกเลี่ยงไม่ได้ถูกไหมครับ สำหรับ License Word Excel PowerPoint นะครับ เวลาเราทำการซื้อ License สมัยเก่านะครับ สมัยก่อนก่อนที่จะมี Microsoft 365 นะครับสำหรับการซื้อ License สมัยก่อนก็คือ เราทำการซื้อ License นะครับ เราสามารถซื้อ License ที่เป็นแบบpermanent นะครับ ก็คือซื้อถาวร พูดง่ายๆ สมมติว่าเรามี OS 100มี OS 1,000คอมพิวเตอร์นะครับมีคอมพิวเตอร์ 1,000 เครื่อง เราก็ต้องซื้อ OS 1,000 License แล้วก็ซื้อในส่วนของที่เป็นตัว Office License อีก 1,000 บางทีนะครับ คุณอาจจะไปซื้อแค่ Office License อาจจะซื้อแค่ 100 แล้วคุณไปใช้เป็นพันเครื่องก็ได้นะครับสำหรับ การซื้อ license เป็นแบบสมัยก่อน แต่สมัยใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Word Excel PowerPoint นะครับ ในส่วนของ Outlook เอง Microsoft เองหลังจากที่ Microsoft ได้มี Product ในเรื่องของ Microsoft Office 365 นะครับ ทาง Microsoft ได้ทำการขาย license เป็นแบบ Subscription ทีนี้เราจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย สมมติมีพันคนคุณจะต้องซื้อ license ในส่วนของ ที่เป็นพันคน นะครับมันจะไม่เหมือนสมัยก่อนที่แบบอาจจะซื้อมาแค่100ใช้พันนะครับในส่วนนี้เองผมจะเปิดในหน้านะครับ license ของ Microsoft 365 ให้ ทุกคนได้ดูนะครับก็คือสำหรับใคร ที่เป็น IT นะครับอาจจะเข้าใจนะครับแต่ถ้า ผู้ฟังทั่วไปอาจจะเข้าใจยากนิดหนึ่งนะครับสำหรับ license ของ Microsoft 365 ที่เป็นพวก Word Excel PowerPoint นะครับจริงๆสำหรับองค์กรเอกชนเองเขาจะมีขายใน license ของ Microsoft 365 ที่เป็น E3 E5 นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวที่เป็น F3 พวกนี้นะครับเขาจะขายเป็นต่อ1 user แล้วก็รายเดือนนะครับก็อาทิเช่นตัว E5 คุณก็ต้องจ่าย 1 คนก็คือ 54 เหรียญประมาณ 55 เหรียญต่อ user ต่อเดือนนะครับ 1 ปีก็เท่าไหร่ก็คูณไป แต่ license พวกนี้นะครับมันก็จะมีตาม นะครับบริษัทขนาดใหญ่ บริษัทขนาดเล็กนะครับมันก็เราสามารถเข้ามาดูได้ก็คือ Microsoft Office 365 เราก็สามารถดูได้สำหรับองค์กรที่ไม่ใช่เป็นองค์กรขนาดใหญ่นะครับพวกนี้นะครับ non profit ก็ เกี่ยวกับองค์กรที่ไม่ได้แสวงหาทางกำไรนะครับมันก็จะมีราคาที่เป็น benefit ทีนี้ ของรัฐบาลเองนะครับ governance นะครับ มันจะมีในเรื่องของ license ของรัฐบาลนะครับรัฐบาลจะต้องทำการติดต่อทาง Microsoft นะครับเพื่อ ทำการซื้อ license นะครับที่เป็น Office นะครับ Governance นะครับในส่วนของ G3 G5 นะครับ365 G3 365 G5 พวกนี้นะครับ เราจะต้องดูว่า ในองค์กรของเราจะใช้ฟีเจอร์อะไรบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็น Word Excel PowerPoint Outlook นะครับ Mail Microsoft Teams OneDrive OneNote พวกนี้นะครับอยู่ที่ว่าเราจะเลือกจ่ายเป็นแบบไหนเดี๋ยวนี้ทาง Microsoft เองเขาก็ไม่ได้มีขายในเรื่องของ License ที่เป็นแบบ ซื้อขาดนะครับทีนี้ ตัว Microsoft 365 เองตัวนี้มันจะเป็น license ที่แบบอัปเกรดได้เรื่อยๆนะครับซึ่งมันเป็น license แบบสมัยใหม่ที่เป็นแบบ Subscription นะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัวการซื้อ Office นะครับในเรื่องของตัว นะครับตัว Office ไม่ว่า Word เป็น Word Excel PowerPoint ทีนี้ในข่าวเองนะครับเขาก็จะมีบอก ในเรื่องของ AutoCAD ด้วย นะครับสำหรับ AutoCAD เองนะครับจริงๆมีตัวแทนในประเทศไทยที่ขาย License AutoCAD นะครับก็อยากให้ทางนะครับหน่วยงานของรัฐบาลทำการซื้อ license ได้ถูกต้องเพราะว่าเราอาจจะแค่ซื้อมาแค่1 license แต่คุณไปลงเป็นร้อยเป็นพันสำหรับ AutoCAD เองนะครับ พวก Autodesk ต่างๆในการดูแบบบ้านแบบโยธาต่างๆนะครับเราเวลาเราเขียน Autodesk นะครับขึ้นมา พวกนี้มันจะเป็นแบบ AutoCAD ที่นะครับเอาไว้ดูพวกการวาดภาพต่างๆนะครับในเรื่องของ เหมือนจะสร้างถนนสร้างบ้านสร้างอะไรประมาณอย่างเงี้ยสร้างในเรื่องของสร้างตึกอะไรประมาณนี้มันต้องใช้ AutoCAD ในการวาด Layout ต่างๆ ขึ้นมา ซอฟต์แวร์ AutoCAD ค่อนข้างแพงนะครับ แล้วก็อยากให้ซื้อให้ถูกต้องนะครับ จริงๆ ไม่ว่าจะเป็น OS เองนะครับ ที่เป็น Windows 7 Windows 10 Windows 11 ปัจจุบันก็ขายแต่ Windows 11 ก็อยากให้ซื้อให้ถูกต้อง แล้วก็เรื่องของ License ของ Office 365 นะครับ ก็อยากให้ทางรัฐบาลไปคุยกับทาง Microsoft นะครับ เพื่อทำการซื้อ License ให้ถูกต้องนะครับ ในส่วนนี้ เพราะว่ามันมีนะครับ ของเรื่องรัฐบาลเข้ามา คุณไปดีลหลังบ้านนะครับ คุณไปซื้อเท่าไหร่ก็คุณได้ยิ่งซื้อ volume เยอะ ราคามันยิ่งถูกอยู่แล้ว เพราะว่าในหน้านี้ถ้าดูนะครับ มันไม่ขึ้นราคานะครับ แปลว่าคุณไปดีลเป็น volume เองนะครับ ในส่วนนี้ก็จะบอก ในส่วนมองอันนี้ก็คือมุมในมุมประเทศไทย คือผมอยากให้หน่วยงานราชการนะครับทำการซื้อ license ให้ถูกต้อง แล้วก็อัปเดตในเรื่องของ OS นะครับ ในเรื่องของแอปพลิเคชันนะครับ ให้เขาเรียกว่าให้up to date มีความสม่ำเสมอนะครับเราเพราะว่าเดี๋ยวนี้ภัย Cyber Security ค่อนข้างมีความสำคัญต่อองค์กรของเรานะครับ ไม่ว่าคุณอาจจะโดนเรื่องของ ransomware นะครับในการเจาะไม่ว่าจะเข้ามาทาง USB นะครับ หรือว่าตัวเมล หรือว่าช่องโหว่ในเรื่องของ OS นะครับ คุณก็สามารถโดนเจาะได้ทุกเมื่อนะครับสำหรับถ้าคุณมีช่องโหว่นะครับ อันนี้มาเล่าสู่กันฟังสำหรับรัฐบาลไทยแต่นะครับ ในเมืองนอกจริง ๆ อยากให้ดูอีกมุมหนึ่งคือจริง ๆ ของรัฐบาลของเยอรมันเองนะครับ เขาก็ได้นะครับออกแคมเปญเกี่ยวกับการแบน Microsoft Teams นะครับ แล้วก็ Tool ต่างๆนะครับ ที่เป็น Operation ของทางรัฐบาลเอง จริงๆ ทางเยอรมันเองเขามองว่าทาง Microsoft เขาผูกขาดในเรื่องของตัว License จริงๆในส่วนของที่ Microsoft เขาออก Product เป็น Word Excel PowerPoint นะครับ ในเรื่องของฟังก์ชันฟีเจอร์จริงๆ มันใช้ง่ายงานง่ายแต่ค่อนข้างมีราคาสูงเหมือนกัน ทีนี้รัฐบาลเองของเยอรมันเองเขาก็ได้ทำ Pilot นะครับ ในเรื่องของการหาซอฟต์แวร์ freeware ที่เอามา replace นะครับ ในส่วนของตัว OS หรือว่าไม่ว่าจะเป็นตัวแอปพลิเคชัน Word Excel PowerPoint นะครับสำหรับตัว OS เองอาจจะใช้ในส่วนของตัวที่เป็น Linux ที่เป็นตัว Ubuntu ที่มี GUI Graphic หรือว่าในส่วนของ Word Excel PowerPoint นะครับเขาก็จะมีนะครับ Office ในส่วนของซอฟต์แวร์ที่เป็น freeware นะครับ ที่เป็นที่ชื่อว่า Libre นะครับ Libre นะครับ Office ถ้าอ่านออกเสียงผิดขออภัยด้วยนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับเขาก็จะมีซอฟต์แวร์ที่เอามา replacement แล้วเขาก็คงทำเป็น prototype นะครับในการใช้งานว่ามันสามารถทดแทนได้หรือเปล่า เพราะว่าข่าวนี้เองก็ออกมาวันที่ 14 June นะครับผมก็เดือนที่แล้วประมาณเดือนที่แล้วนะครับ ก็เกี่ยวกับเรื่องรัฐบาลของเยอรมันนะครับ ว่าอยากให้เปลี่ยนในเรื่องของมุม Operation หลังบ้านนะครับ พวกออฟฟิศต่างๆ ก็อยากให้ไปใช้ที่เป็นพวก Linux ต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ว่าเอ้ยจริง ๆ การใช้ซอฟต์แวร์ณปัจจุบันเองในทาง Microsoft เอง หรือว่าไม่ว่าจะเป็นทาง Adobe นะครับ หรือว่าจะเป็นทาง Apple หรือว่า Mobile App ต่างๆ หรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆ ปัจจุบันก็จะขายเป็นในรูปแบบ Subscription เพราะว่าแต่ก่อนเขาถูกเอาเปรียบก็คือบางคนอาจจะซื้อแค่100ใช้พัน พวกนี้ก็อยากให้ทุกท่านลองคิดดูว่าเฮ้ยถ้าเราซื้อนะครับสำหรับรัฐบาลเอง ถ้าหน่วยงานทางรัฐบาลเองถ้าใช้ license ผิดประเภทนะครับ ทางที่เป็นในส่วนของ Microsoft เองที่เป็น global เขาสามารถ force ให้ Microsoft Thailand เข้ามาดูได้นะครับ ในส่วนนี้ก็อยากให้ทุกท่านได้ ดูกันว่าทางคุณซื้อ license ถูกต้องกับที่นะครับจ่ายไปหรือเปล่า ถ้า license คุณมีคนคุณมีพันคุณก็ต้องซื้อพันนะครับ ไม่ว่าจะไม่ใช่คุณไปซื้อแค่100แล้วใช้พันนะครับ อันนี้ก็อยากจะฝากไว้นะครับสำหรับทางผู้เกี่ยวข้องกับการดูเรื่องของ license นะครับ ก็ท่านใดที่ชื่นชอบวิดีโอนี้นะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์ช่องเฮียเอกหลังเซียได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ